เจ้าที่เจ้าทางในทางศาสนาพุทธไม่มีหรอก พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตั้งแต่ต้นๆเลยว่า คนที่ยังเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณไม่ได้ ก็เป็นเทวนิยม ไหว้ภูเขา ไหว้แม่น้ำ ไหว้จอมปลวก ไหว้ต้นไม้อะไรพวกนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตั้งแต่ต้นๆแล้ว คนที่ยังศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ จิตเจตสิกรูปนิพพาน ที่เป็นเรื่องปรมัตถ์แท้ๆ ศึกษายังไม่ดีพอ โดยเฉพาะยังไม่จบกิจ ยังไม่ถึงขั้นอรหันต์ จะยังมีเชื้อของเทวนิยม นึกว่าเป็นเจ้าที่ มีวิญญาณอันนั้นอันนี้มาสถิต สรุปให้ชัดๆว่า ไม่มีวิญญาณที่ว่านี้อยู่ที่นอกตัวนอกตนมาเป็นอะไรกับเราเลย อุปาทานทั้งสิ้น แล้วตัวเองก็เป็นผีบ้าเอง เช่น พวกที่ทรงเจ้า มีวิญญาณเข้าทรง ตัวเองผีบ้าเอง สะกดจิตตัวเอง ชักดิ้นชักงอเอง โดยมีสัญญาเก่า มีความเชื่อเดิมติดยึดมา มันเป็นอย่างนี้ ฉันจะต้องทำอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ โดยมีจิตติดยึดเชื่อว่ามันมีจริง ถ้าคุณฟังอาตมาเข้าใจแล้ว จิตวิญญาณที่ล่องลอยจะมาเข้าทรงคนนั้นคนนี้ อะไรพวกนี้ไม่มี วิญญาณเจ้าที่เจ้าทางใดๆ ไม่มี วิญญาณคือธาตุจิตที่อยู่ในตัวมนุษย์เท่านั้น ขออภัย แม้แต่วิญญาณพระเจ้าที่เขาว่ามี นี่ก็ไม่มี ให้ลึกๆถึงขั้นนั้นเลย มันเป็นอุปาทาน เพราะฉะนั้นศาสนาเทวนิยมจึงมีพระเจ้าอยู่ ศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้า พระเจ้าคือจิตวิญญาณเรา พระเจ้าทำอะไรเราไม่ได้ เราเป็นเจ้าของจิตวิญญาณ พอตายก็ปรินิพพานเป็นดินน้ำไฟลม ไม่ไปอยู่กับพระเจ้า นี่คือของพุทธ พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ 28 เมษายน 2566 ณ บวรราชธานีอโศก